นี่เราต้องใช้ชีวิตแบบนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่กันนะ
เมื่อ20 กว่าปีที่แล้ว บ้านหลังเนี่ยเป็นบ้านหลังแรกของแถวนี้เลย จนคนที่เขาเดินผ่านไปมาเขาพูดกันทุกคนน่ะ ว่าไอ้พงกับอีพรเนี่ยมันเก่งนะเว้ย มันปลูกบ้านอยู่กันเองได้อะ
เออพ่อ แล้วก่อนจะมีบ้านหลังเนี้ย บ้านเดิมพ่ออยู่ที่ไหนอะ
ลาดหญ้าไง
แล้วทำไมพ่อย้ายมาอยู่ที่เนี่ย
ก็เพราะว่าจะมีแกน่ะสิ
แล้วพ่อไม่คิดถึงบ้านหลังเดิมเหรอ
ไม่คิดถึงอะลูก เพราะบ้านมันก็จะผุจะพังหมดแล้ว เสาบ้านยังผุเป๊แกนอนไม่ได้เลย
บางที คนหัวดื้อที่สุดอย่างพ่อ อาจจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุด เมื่อถึงเวลาที่ต้องทำ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปค่ะ
การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องยาก แต่ต้องมีสักคนที่เริ่มมัน ถ้าทำให้คนอื่นเปลี่ยนไม่ได้ การเปลี่ยนที่ตัวเองดูจะง่ายที่สุด ภายในเวลาไม่กี่วัน การรื้อถอนก็ผ่านไปได้ด้วยดี แต่นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ถึงโครงสร้างบ้านส่วนใหญ่ ทีมพี่ตั้มจะเป็นคนวางให้ แต่รายละเอียดอย่างเรื่องก่อผนังหรือฉาบปูน ต้องพึ่งกำลังชาวบ้านอย่างเรานี่แหละ
ช่างได้นะครับ เพียงแค่เรา
การรื้อถอนใช้เวลาอาทิตย์หนึ่ง แต่การสร้างบ้านต้องกินเวลานานกว่านั้นมาก เพราะผู้ชายที่มีอยู่หยิบมือ ก็ต้องกลับไปทำงานรับจ้าง งานเนี้ยเลยวัดใจผู้หญิงอย่างพวกเรากันสุดๆ
เอย เมื่อยจริงเว้ยเมื่อยจริงว่ะ เอ้ยเมื่อยจริงว่ะ มือที่เคยตำครกวันนี้ต้องมาเรียงอิฐเคยแต่ตากปลาสลิดไกวเปลลูกชายวันนี้ต้องมาแบกอิฐแบกปูนสร้างไอ้นี่ไอ้นู่นมันเหนื่อยเหลือหลายแต่ก็ช่วยกันเท่าที่กำลังจะมีลำบากวันนี้วันหน้าได้อยู่สบาย
พี่ตั้มบอกว่างานช่างมันก็คล้ายกับงานอื่นๆที่พวกเราทำ อย่างผสมปูน มันก็คล้ายๆผสมแป้งทำขนม
เยี่ยมมาก พอเราฉาบเสร็จแล้วเนี่ยนะ เราก็ตากให้แห้งได้เลย รับรองว่าแห้งเร็วกว่าตากปลาแน่นอน
เอ้ยเศร้าจริงเว้ยเศร้าจริงว่า
เอ้ยเศร้าทำไมวะ
ก็ปล่อยให้เมียมา ก่อปูนก่ออิฐ เห็นแล้วมันหงุดหงิด มันแสนคาใจ เป็นลูกผู้ชายทำงานรับจ้างแต่วันนี้ท่าทางต้องหยุดเอาไว้ มาเถิดพวกเรามาช่วยเมียสร้างบ้านอย่าให้เมียต้องทำงานหนักเกินไป
ขอบใจ
จากนั้นไม่นานคนทำก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ตั้งแต่เกิดมา หนูก็เพิ่งเคยเห็นภาพแบบนี้ละค่ะ
นี่ นี่ นี่
จัดไป
เอานี่เข้าไปนี่เลย
เห็นไหม ใครบอกว่าไม่ค้าขายขนมเบื้องเนี่ยจะเป็นช่างปูนไม่ได้
ฉาบปูนตกปลาเล่นหมากรุก ทำอย่างอื่นอีกปะเนี่ย
มันเป็นแล้ว ทำได้แค่นี้แหละ
หนีดิข้าจะดักเองละเอา อาจารย์ได้แล้วมั้ยเอา หมดเรื่องหมดราวไปเลย
แต่ถ้าหากว่าชีวิตนี้พี่เลือกทำได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยนะ พี่เลือกไม่ยากเลย
ตกปลาดิ
ฉาบขนมเบื้องต่างหาก พี่ขออยู่ที่นี่ฉาบขนมเบื้องกับน้ำตลอดไปเลยได้ไหม